ชูสามนิ้วเลยชูสามนิ้ว
ชูสามนิ้วชูสามนิ้ว
ขบวนเสด็จขบวนเสด็จชูสามนิ้ว
ทุกท่านดูเองนะครับ ดูด้วยตาตัวเองนะครับผมน้ำตาไหลครับไม่สามารถพูดอะไรได้มากกว่านี้ครับ
เข้าใจเข้าใจลูก เข้าใจเข้าใจลูก ไม่ฟังมันน้อยเว้ย
ที่นี่คือประเทศไทยครับ ผมไม่สามารถ ผมไม่คิดว่าความเลวร้ายอย่างนี้จะเกิดขึ้นนะครับ เมื่อกลุ่มประชาชนนะครับเข้าขัดขวางขบวนเสด็จนะครับผมไม่ทราบว่าเป็นของพระองค์ไหนนะครับด้วยความยาก ลำบากมากต้องใช้เจ้าหน้าที่ปช จำนวนมากนะครับ